ส่งกำลังใจรัวๆนักร้องดังแอดมิทอีกครั้งหลังผ่าตัดมะเร็งระยะ3 ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านักร้องหนุ่มบอยสมภพโพกภูตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่3เป็นเหตุให้เขาต้องพักงานและเข้ารับการรักษาทันทีและตอนนี้และได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว คืบหน้าล่าสุดบอยสมภพได้แอดมิดโรงพยาบาลอีกครั้งพร้อมแจ้งข่าวให้แฟนๆทราบว่า สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ หายไปหลายวันเลยมาอัปเดตอาการนะครับ บอยมีภาวะเกิดผังผืดหลังจากการผ่าตัดซึ่งเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้ ทำให้บอยต้องแอดมิทอีกครั้งแต่ผ่านช่วงที่น่าเป็นห่วงมาแล้วนะครับน่าจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้ครับ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสถานีต่อไปข้อคีโมครับสู้สู้ #บอยสมภพ #บอยสมภพ อย่างไรทีมงาน SBB Daily ก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มบอยหายป่วยในเร็ววันค่ะ